1 3 1 2 3 1 2 1 2 1 1 1
แล้วทีนี้ว่าไงต่อ นี่คือ
พร้อม ลุกขึ้น ลุกขึ้น ถ้านอนไม่ให้เล่น เร็วๆ ลุกขึ้น ลุกขึ้น Stand up.
ถ่ายชิคเก้นไว้
Stand up.
หนูก็เต้นให้ดูก่อนหนูเต้นให้ชิคเก้นดูก่อนชิคเก้นจะได้รู้
Stand up. Good job.
หนูเต้นให้ชิคเก้นดูก่อนทีหลัง
Ready? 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 โอ้ยเจ็บหลัง Ready? มาเร็ว พร้อม นั่งลง เก่งมาก พร้อม 3 4 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 1 เย้ ชิคเก้นต่อไปเรียนอะไร เรียนโยคะ โอเค เก็บไว้ก่อน โอเค โอเค มีปากดำก็ใช้ได้ มาเริ่มจากทาเบ จับขาหนึ่งข้าง แบบท่านี้
ชิคเก้นรำคาญชิคเก้นไม่เล่น
อย่างนี้
ชิคเก้นขนาดชิคเก้นยังรำคาญ
อย่างนี้นะ ไหนลองทำสิ ได้ค่ะคุณคือ หงายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ย
ได้เก่งมากค่ะ เก่งมากเลย โอเคต่อไปเรื่องเชียร์ลีดเดอร์กัน พร้อม 3 4 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 1ไอ้ยะ น้องไอ้ยะทำไมนะ ครูร้องไอ้ยะทำไม